สวัสดีค่ะทุกๆคนดูนะคะ ข้างนอกหิมะตกค่ะ ตกเป็นเม็ดๆนะคะ เหมือนเป็นลูกเห็บ นะคะดูนะคะ ทั้งฝนทั้งหิมะ มาค่ะ เรามาดูกระเป๋ากัน นี่นะคะ ใบนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ ดูนะคะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ มาข้างล่างดีกว่า โอเค นั่งลง นี่นะคะ เริ่มแรกเราก็จะอ่า ทำตรงนี้ก่อนนะคะ คือพัน ทำแบบกองหญ้าคานะคะ เหมือนเหมือนพายตับหญ้านะคะ ตรงนี้ทำไปแล้วก็ปล่อยอันนี้ให้ยาวลงมาก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็ม้วน มาม้วนนะ ตรงนี้เป็นรอยต่อนะคะ เป็นรอยต่อที่เราต่อ เอ่อเหมือนเราทำไปยาวก่อนแล้วก็มาต่อชนกันนะคะ ให้เป็นวงกลม วงกลมเสร็จแล้วเราก็มา เอาหญ้าเล็กๆนะคะ หญ้าเล็กๆก็ม้วน ม้วนไปนะคะ ม้วนไป เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ พันอ้อมไปเรื่อยๆนะคะ ตอนแรกก็จะเล็กนะคะ แล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่ฝีมือยังไม่นิ่งนะคะ เพราะว่าเราทดลองทำใบแรกนะคะ เสร็จแล้วตรงปลายเราก็จะมา ถักเปียนะคะ ถักเปียเสร็จ ถักเปียเสร็จเราก็จะ ม้วนนะคะ ม้วนเสร็จ ก็จะนี่ค่ะ ใช้เชือกที่เราเอ่อ พันเกลียวนะคะ จากหญ้ามาต่อ นี่นะคะ เย็บ แล้วก็เย็บด้วยรัฟเฟียนะคะ นะคะ เย็บให้เป็นฐาน เสร็จแล้วเราก็ใส่ นี่ค่ะ สายกระเป๋านะคะ สายกระเป๋าแล้วก็เอาอันนี้สองทบนะคะ ใช้ตัวนี้สองทบ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วน ม้วนให้มันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บ ก็จะเป็นสายสะพายยาวนะคะ แล้วนี่คือตรงกลางนะคะ ข้างในกระเป๋า ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เออ นี่ค่ะ ก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราทำฐานแค่นี้นะคะ ดูค่ะ นี่ ก็จะเป็น ก็จะมี ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารอยต่อเชือกรอยอะไรยังเห็นอยู่นะคะ นี่ทำจากหญ้าทั้งหมดนะคะ ธรรมชาตินะคะ ยกเว้นตัวนี้ก็คือรับเฟีย รับเฟียนี่ก็ทำจากอ่าใบปาล์มชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขาเอามา เย็บนะคะ นี่ก็เป็นธรรมชาตินะคะ ทั้งหมดดูนะคะ นี่ กว่าจะทำได้ ตรงนี้ก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้าใครเคยคิดว่าหลายๆคนคงจะกองยะคาเป็นกันนะคะ อ่า ที่บ้านเราก็กองยะคาเราก็เลยมาทดลองทำแบบนี้ดูนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าก็คงจะสวยกว่านี้อีก เพราะว่าตรงนี้เราพยายามทำอยู่นานนะคะ กว่าจะได้รูปแบบ ตรงนี้ก็รื้อแล้วรื้ออีกนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราเย็บสายตรงนี้นะคะ ดูนะคะ